สูตรกำจัดหนอนเพลี้ยแมลงศัตรูพืชด้วยกาแฟแบบง่ายๆนะคะ ในกาแฟมีคาเฟอีนค่ะ ซึ่งส่งผลต่อระบบของพวกสัตว์เล็กๆเหล่านี้นะคะ และก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ จึงสามารถไล่แมลงเหล่านี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมติดตามช่องภูพิกมลปูนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆและการดูแลตัวเองและครอบครัวโดยวิถีธรรมชาติค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีกาแฟดำค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ จะใช้อยู่ สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วเราจะใช้ช้อนแกงนะคะ เป็นตัวตวงค่ะ ตวงวัตถุดิบต่างๆนะคะ แบบง่ายๆค่ะ เรามาลงมือทำกันดีกว่านะคะ เริ่มจากใส่กาแฟลงไปในน้ำอุ่นอยู่ สองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็คนให้ละลายค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาที กาแฟเราใช้เป็นกาแฟดำนะคะ ไม่ใช้กาแฟ ทรี อิน วัน ค่ะ เพราะว่าในกาแฟ ทรี อิน วัน อาจจะมีน้ำตาลนะคะ จะเป็นตัวล่อพวกหนอนพวกแมลงต่างๆนะคะ ในกาแฟมีคาเฟอีนนะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อระบบต่างๆของสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างเช่นพวกมดเพลี้ยหนอนและแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ แล้วกลิ่นของกาแฟเป็นกลิ่นที่พวกแมลงเหล่านั้นไม่พึงประสงค์ค่ะ จึงสามารถขับไล่พวกแมลงต่างๆได้นะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใช้ตัวน้ำยาล้างจานนะคะ เป็นสารจับใบค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมจนเข้ากันนะคะ เมื่อเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะ วิธีใช้นะคะ ถ้าเราใช้กับสวนเล็กๆนะคะ พืชผักสวนครัวเล็กๆของเราใช้แค่ป๊อกกี้ประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร แบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดเข้าไป ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้สารกำจัดศัตรูพืชของเราด้วยกาแฟสูตรนี้นะคะ ใส่ลงไปอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เขย่าขวดให้เข้ากัน แล้วก็นำไปฉีดพ่นบริเวณที่มีมดหนอนเพลี้ยหรือว่าศัตรูพืชได้เลยนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ อย่างเพลี้ยแนะนำให้ฉีดพ่นตอนสายๆนะคะ แล้วพวกแมลงหรือว่าหนอนต่างๆ แนะนำให้ฉีดพ่นตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าแมลงเหล่านั้นจะชอบออกหากินตอนกลางคืนค่ะ สูตรนี้นะคะจะใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อกำจัดพวกหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆค่ะ ในสูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลนะคะ วิธีฉีดพ่นนะคะ ก็ฉีดไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ ได้ทั้งใบและก็โคนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมฉีดพ่นตรงใต้ใบด้วยนะคะ เพราะว่าพวกหนอนพวกแมลงต่างๆ จะชอบหลบซ่อนอยู่ตรงใต้ใบค่ะ สูตรกำจัดหนอนเพลี้ยแมลงด้วยกาแฟสูตรนี้เป็นอะไรที่ทำง่ายค่ะ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆ ช่วยให้เราประหยัดต้นทุนนะคะ แล้วก็เป็นสารอินทรีย์ค่ะ จึงปลอดภัยสำหรับผู้ใช้และก็ปลอดภัยสำหรับพืชผักสวนครัวของเราด้วยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาหมักอีกด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ